ความปกติของ รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มากกว่า ทำกิเลสโลภโกรธหลง ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้กับนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ให้อยู่ในสภาวะ ที่โลภ โกรธ หลง ซึ่ง หลอกลวง ให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นทาสรับใช้ กิเลสโลภโกรธหลง ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางไหลเวียนกระแสธรรมกิเลส ตั้งผังสำเร็จ ที่เป็นโครงสร้างกทมขอ เพื่อหลอกลวงให้ทุกทอดทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ รับเอากิเลส ให้เก็บไว้ในตัว เพื่อถ่ายทอด ไปยังผู้อื่น กิเลสโลภโกรธหลงรุกเข้าหา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยน BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นกิเลสโลภโกรธหลง จากการยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ให้ ไหลเวียนอยู่ ทานธรรม ความเป็น ยังอยู่ ที่อยู่กันอย่าง เป็นศัตรู อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ที่กิเลส กำกับควบคุม มาจาก ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส ที่ปรับปรุงพัฒนาอยู่ตลอดณศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จ เกิดขึ้นในทุกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมกิเลส ปรับปรุงพัฒนาความละเอียด อยู่ตลอด เพื่อไม่ให้ ถูกเปลี่ยนเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลสโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น ไม่ให้รับรู้ถึงบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ได้ทรัพย์สมบัติ ไม่ให้ได้อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ไม่ให้ได้เป็นตัวของตัวเอง การดำรง อยู่ จึงอยู่ แบบ ถูกกำกับควบคุม จากกิเลส ให้อยู่ในสภาวะเสื่อมจากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่กันอย่างไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่ได้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกลวง ให้เป็นเส้นทางของกิเลส ที่รวบรวมรักษากิเลส ที่ได้จาก การเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้เป็นกิเลส โลภโกรธหลง สภาวะของทาสรับใช้กิเลส จึงไม่ได้ สร้างสมบัติปัจจัยสี่ของตนเอง เป็นสมบัติปัจจัยสี่ ที่เป็นของหลอกลวงจากกิเลส ซึ่งเป็นวิบัติ ที่เป็นท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กิเลสได้ไหลเวียน ถ่ายทอด ให้กับทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ การอยู่ร่วมกันที่เป็นไปตามผังสำเร็จของกิเลส เป็นการให้รับ กิเลส กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ถูกเปลี่ยนเป็นกิเลสเพิ่มมากขึ้น การสร้างเลี้ยงรักษา จาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง ความเป็นปกติ ลดลง ไม่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม จึงไม่ได้ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแลซึ่งกันและกันด้วยรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม อยู่ในสภาพถูกหลอกจากกิเลส ให้ดำรงอยู่ด้วยการ ทำร้าย ทำลายตัวเอง ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน หลอกลวงว่าทำให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส โลภโกรธหลง ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ไม่ประสบสุข ไม่เจริญรุ่งเรือง ไม่สำเร็จในชีวิต เป็นชีวิต ที่ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ที่เป็นผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกปิดบัง ไม่ให้รู้ ถึงการขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ อยู่ในวังวน การบังคับควบคุมสั่งการจากกิเลส เกิดการทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน เพิ่มมากขึ้น การขาดแคลน ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่เพิ่มมากขึ้น ที่เกิดจากการทำร้าย ทำลายตัวเองทำร้าย ทำลาย ทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ซึ่งเป็นสมบัติปัจจัยสี่ ไม่สามารถ กำกับควบคุมดูแลตัวเองได้ เป็นไปตามผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นโลภ โกรธหลง อยู่ในสภาวะที่ไม่ได้เป็นผู้รู้ ไม่ได้เป็นผู้ตื่นไม่ได้เบิกบาน หลับ ไหล ไปตามกระแสธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ความเป็น ยังอยู่ ที่ไม่เจริญรุ่งเรือง ไม่ได้รับรู้ ถึง BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ได้ รู้เห็น ถึงการทำหยุด BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกลวงจากกิเลส ให้ไปทำ หน้าที่งานอาชีพซึ่งเป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลสได้กำกับไว้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านสังเกต รับรู้ถึง BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ประคับประคองหล่อเลี้ยง ให้ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ สงบร่มเย็น ปลอดภัยไม่ประมาท เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย เป็นทานศีลสมาธิ ที่เป็นการละชั่วทำดี ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ที่สุขเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในชีวิตที่สามารถ นำประโยชน์จากธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็น ทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านนำให้อดทนคือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งผังสำเร็จเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ที่สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เรา รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ส่วนกลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเราตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก